มาครับคลิปนี้ผมขอเองที
เอาครับเริ่ม ไม่มีการก่อภาพนะครับนี่ เพราะว่าใช้ข้ามือมันจะเร็วข้ามือเองนะครับ อืม ชาติมันเลวมันสูงหรือเปล่า
สามารถปรับเพิ่มลดรอบมอเตอร์ได้นะครับ นะครับ ปรับแรงลงครับ ใช่ผมไม่ใช่วาวปรับน้ำ ถึงผมตามคำหนึ่ง คนที่ตามผมมันไอ้ที่ใส่ใส่กันนั้น ปรับได้ทุกคนไหม ตัวนี้นี่นี่ตัวนี้ ใครปรับได้มั้งอะ ที่ว่าน้ำลงขวดโปรมา ผมมีสูตรมีเทคนิคของผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลงให้เลยว่าจริงไม่จริง ลองให้ดูแบบสดๆครับ ดูครับ โอเคนะครับชัดนะครับ คลิปนี้นะครับ จะให้พวกกูรูหน้าจอที่กูรูเป็นพิมพ์มัน ที่บอกว่าผมไม่ใช่ว่าปรับน้ำถูกไหม น้ำออกไม่เท่ากันมั่ง น้ำเต็มขวดไม่พอมันมั่งนู่นนี่นั่นสารพัด เอาเป็นว่าผมไม่อยากพูดอะไรมาก คือของจริงกันนะไม่ใช่อะไรพูด แต่มันต้องลองให้เขาดูแบบ ว่าได้เป็นมันเบลอนั่นไม่ใช่ว่าเพื่อน ไอ้พูดมันพูดได้พี่ใครพูดเพื่อพูดได้ อันนี้ก็ถือเป็นการทดสอบให้ลูกค้าไปในตัวกัน อันนี้เป็นจุดลูกค้าเอาไปบรรจุสายเกี้ยวนะ การรายละเอียดก็มีว่าบรรจุยี่สิบหนึ่งจุดสิบสองวัวหนึ่งจุดสำหรับขวดปนาปั๊มสเตนเลสปลอมวัวออโตเมติก แล้วก็ต่อเป็นโถดูดเป็นโถน แต่ไม่ไม่เฟบนะ แล้วก็มีลังมีแผ่นละโก้มีเครื่องปิดฝ้า เซตนี้จบมาที่ยี่สิบแปดใบเท่าครับ นี่ไม้น้ำนะนี่ น่าลงอะไรเดี๋ยวดูเรื่องกันไป ไม่รู้ไม่ซึมนะ อยากจับรู้ว่า ทางกลองวันนี้ว่าจะว่าตัดต่อเรา เต็มตุกขวดมาแบบนี้ อันนี้เดี๋ยวผมยกแล้วมันยก อืม เดี๋ยวมันจะของจริง รู้เรื่องนะครับ ของจริงมันจะแต่เร่งมันต้องลองให้เขาเห็นครับต้องทำให้เขาดู